การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยห่วงใยเมืองไทยก้าวไปด้วยกัน ร่วมส่งความสุขในเทศกาลตรุษจีน ปีใหม่ของพี่น้องไทยจีนกับกิจกรรม TikTok Challenge สุดสนุกบนแอปพลิเคชันสุดฮิตอย่าง TikTok โดยคุณยุทธศักดิ์สุภักษรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เชิญชวนทุกคนมาส่งความสุขร่วมกันด้วยคำอวยพรเนื่องในวันตรุษจีนในรูปแบบ New Normal ร่วมสนุกง่ายๆ ด้วยการถ่ายคลิปวิดีโอ TikTok Challenge และเลือก duet ในรูปแบบของคุณ พร้อมติด Hashtag Amazing ซี เอ็น วาย สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วมาลุ้นรับของรางวัล iPhone สิบสอง และ Smartwatch Amazfit จี ที เอส ทู และของรางวัลที่น่าประทับใจอีกมากมาย รับตรุษจีนกันแบบปัง ๆ ไปเลยครับผม
No one else could be enough. I don't want to fall
新节如意，新年发财，春节快乐！
สิ่งนี้ว่าใช้ สวัสดีปีใหม่ครับ No one else could be enough. I don't want to
新节如意，新年发财，春节快乐，สวัสดีปีใหม่ค่ะ
I don't want to waste my time. I don't want no
ช่วง เอฟ ดี Tourism for All วันนี้ผมกับเซเวลิน
ค่ะ
มาทัวร์อารยสถาปัตย์กันแบบ New Normal
ค่ะ
วิถีปกติใหม่นี่จะห่างไกลกันขนาดไหนครับเนี่ย เรามาอยู่กลางแดดเปรี้ยงขนาดนี้เนี่ย โควิดก็โควิดนะครับ ตายเรียบแน่นอน
<chuckles> ใช่แล้วค่ะพี่อ๋อย แล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ท่าเรือยอชต์โอเชี่ยนมารีน่ายอชต์คลับนะคะ พัทยาจังหวัดชลบุรีค่ะ Can you tell us about the background of Ocean Marina Yacht Club?
Ocean Marina has been around for about twenty-five years. It was the dream of Khun Chris Asakul to build a world-class marina. The family loved sailing, so they put everything, their hearts, into Ocean Marina. So Ocean Marina is the biggest marina in Southeast Asia with over four hundred and fifty berths.
อ๋อแล้วเขามองการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลของประเทศไทยแล้วก็ที่เมืองพัทยาเนี่ยยังไงบ้างครับ
อืม ค่ะ
When we're talking about friendly design, what's, what's healthy, what's something that everybody can do. We've focused on that a lot. We then had to focus on how do people get onto the boats. So with our ramps, they're wheelchair accessible. Our bathrooms are gonna be wheelchair accessible. I think that's the key to the future. The future is inclusive, not exclusive.
โอ้นี่วันนี้ได้มาสัมผัสบรรยากาศทะเลที่พัทยานะ แล้วก็ทำให้เห็นว่าศักยภาพของเมืองไทยนี่นะ โดยเฉพาะเรื่อง Tourism for All การท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลเนี่ย เรานี่ถือว่ายอดเยี่ยมเลย ทราบจากพี่จ๋าว่าก่อนหน้านี้เคยจะจัดการแข่งขันระดับนานาชาติแล้ว
ใช่ครับ ก็มีมี
ยังไงนะ
book สี่ชาติครับที่เข้า book เข้ามาที่จะเข้ามาแข่งขันครับพอดีติดโควิดเราเลยยกเลิกการแข่งขันนั้นออกไปครับ
อันนี้คือเป็นกลุ่มคนพิการเลยใช่ไหม
ใช่เฉพาะเฉพาะประเภทนี้แหละครับใช่ครับ
จากหลายประเทศทั่วโลกเลย มิสเตอร์ครับ สโลแกน our slogan จัดหนักจัดเต็มจัดไป เย้